มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ำคืนนี้เรามีปลาเผาแล้วก็ทีมงานเล็กๆน้อยๆค่ะตำไหลบัว ปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ดจากเพื่อนนะคะ
ย่างบาร์บีคิว
อันนี้เนื้อเนื้อเนื้อย่าง
ย่างเอิ้นว่าหยังก็เขาเอิ้นว่าหยังก็เจมาเจกับเฮียมากิน
อันนี้สบ อันนี้สบายนาง
บ่แม่นอันน่ะเขา
สบายนาง
ตำแจ่วแบบเลิศยายกินคำลงๆเลย
อันนี้อันนี้ยังอันนี้ยังอ่ะ
ลาบซุปก้อยซุป
ก้อย
ก้อย
ก้อยซุป
ไหน หลาน
เอาใช่ไปทางไหนแล้วล่ะคือเอาอันนี้มาให้แม่แล้วไปทางไหน
เดอะทอย
ฮะ
อันไหนอะคะ
ช่อยไปทาง
ห้องน้ำอะค่ะ
เอาคือเข้าออกมาแล้ว
น้องชาย
ฮะคือเข้าแล้วออกมาแล้วไปเข้าอีกบ่เดี๋ยวนี้เข้า
น้อง
บอกว่าปวดท้องนะคะ
เอา
อะไรอะไรไม่ไหว
บ่นเฮงบ่นปวดท้องสองวัน
กินยาอีก
อะไรไม่ไหว
ผักมาเป็นสวนนะคะปลาเผา
หิวอะไร หิวผู้หรือหิวอะไร
โอ้หิวผู้หิวผู้หาแจ่วสิคะจัดรออะไรวะ
อ๋อเหรอ
หิวผู้
เดี๋ยวทางนู้น
ไม่มีกูเอามาห้าร้อยกูซื้อนี่หมดแล้ว
ไปตลาดมาก็แห้งกับเราก็เฮียเลย
หืมเป็นไดล่ะเจ้า
เออ ไปตลาดเบิ่งแน่นี่ของค่ะปลาเผาแบบอร่อยอลังการนะคะเพื่อนๆเอาแม่นบอกคือออกมาแล้วก็เข้าอีกเจ็บไปอีกกินของคาราบแคลเป็นอีกบ่ช่วยเธอ
ยาย
น่าจะกินน้ำเยอะ
เยอะ
เร็วๆสองร้อย
เร็วๆด้วยนะ
เออ
มึงยืมหรือมึงปล้น
อ่าฮะ
ของขาดดิ
เออ ของขาดก็ของขาดนะของขาดเป็นอะไรบ่
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะเข้ามากินข้าวกับป้าจ๋าในค่ำคืนนี้นะคะป้าจ๋ากับเด็กๆค่ะ มาค่ะมาค่ะขอบคุณนะคะ